สวัสดีชาว YouTube นะครับ พบกับผมพัด Trip La Pae channel นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวท่อไอ้ตัวนี้ ของ CB ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับ ผมติดตั้งมาประมาณเดือนหนึ่งนั่นแหละครับ เผื่อท่านที่สนใจอยากเปลี่ยนท่อเปลี่ยนสไตล์เบื่อท่อเดิมนะครับผม จะได้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับผู้ที่อยากเปลี่ยนท่อนะครับอ่ะ ไม่เสียเวลานะครับมารีวิวเลย โอเคนะครับท่อผมเป็นปลายสิบแปดนะครับผม ตัวนี้ไม่มีขายใน Lazada Shopee นะครับ งานท่อตัวนี้เป็นงานท่อที่สั่งทำนะครับใช้เวลาประมาณเจ็ดวันนะครับ จริงๆอ่ะ ผมอยากจะเปลี่ยนท่อมาตั้งนานแล้วนะครับไปดูใน Shopee Lazada เอ่ยก็ ทรงไม่ถูกใจแล้วครับคือ ใจอ่ะชอบทรงนี้อยู่แล้ว โอเคครับอ่ะงั้นมาดูงานท่อดีครับ ท่อนะครับอ่ะดูสายรัดนะครับผมว่าผมชอบนะ ถ้าซื้อ Lazada จะเป็นสายยางใช่ไหมครับยางแล้วก็เป็นอลูมิเนียมบางๆแต่ตัวนี้ผมดู ดูมันแข็งแรงทนทานนะครับ กับอ่าอันนึง ตัวนี้ผมยังไม่ได้ลองแกะดูนะครับเนี่ย ผมคิดว่าถ้าวันหนึ่งใยแก้วหมดนะครับมันสามารถแกะออกมาแล้วก็ ยกออกมาได้เลยนะเปลี่ยนใยแก้วได้ง่ายๆเลยนะ ไม่ต้องไปเชื่อมตัดต่ออะไรเหมือน ที่เคยเห็นกันนะครับ ส่วนงาน slip-on อ่าเห็นมีคนถามมาว่า slip-on เนี่ย พอใส่แล้วโซ่จะกระแทกไหม อ่ะมาดูใกล้ๆกันดีกว่าครับ โอ้ย ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นตัวรอง เป็นตัวรอง ขาตั้งคู่นะครับ ให้ไม่กระแทกกับโซ่นะครับสำหรับปี สองพันสิบเก้า นะครับ ก็ผมใส่มาก็โอเคนะครับไม่มีการกระแทกกับโซ่นะครับขาตั้งคู่กระแทกกับโซ่ไม่มีเลย ส่วน slip-on ผมเนี่ยไป อ่าสั่งทำนะครับไม่ได้สั่งมาจาก Shopee หรือ Lazada นะครับ คือที่สั่งทำเพราะอะไรครับ รถผมติดปิ๊บครับ ทีเนี้ยถ้าสั่งมาเนี่ยผมสังเกตดูก็คือปลายมันจะเชิด ถ้าเราใส่ท่อปลายมันเชิดครับ แล้วจะไปชนปิ๊บเราหรือว่าอาจจะใส่ไม่ได้นะครับก็เลยโอเคเข้าร้านดีกว่า ให้เขาออกแบบให้เลยจะเอาประมาณไหนอะไรยังไง ตัวนี้นะครับ ถ้ารถผมใส่ปิ๊บเนี่ย ปลายท่อจะหันออกจากหลังปิ๊บนะครับจะไม่พ้นขึ้นปิ๊บนะครับผมก็นี่แหละครับที่สั่งทำก็แนะนำให้ มีโอกาสให้ไปทำที่ร้านดีกว่านะครับ งั้น คงถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยกันแล้วนะครับคงอยากได้ยินเสียงท่อแล้วใช่ไหมครับ โอเคจัดไปครับ อันนี้เสียงเดินเบานะครับ ถามว่าดังไหม ผมว่าดังกับ ดังกว่าท่อเดิมใหม่นิดเดียวจริงๆนะครับ เข้าด่านสบายครับตัวนี้ เสียงนุ่มทุ้มเลยนะครับ แต่ว่าเสียงจากคลิปผมไม่รู้ว่าเสียงแบบไหนนะครับ แนะนำให้ใส่หูฟังฟังนะครับผม อ่ะ เรามาฟังไกลๆดู นี่ลูกสาวนะครับ ลองลองบิดดูนะครับ เสียงนุ่มทุ้มจริงนะครับ เสียงที่ผมชอบเลยแหละ ดูทรงนะครับสวย ครับก็จบกันแล้วนะครับ การรีวิวท่อของผมนะครับ ใครสนใจท่อตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผม ส่วนคลิปหน้าเราจะรีวิวการติดตั้งกล้องติดรถนะครับ ในงบ ไม่เกิน สองพัน แล้วกันครับ เดี๋ยวยังไงถ้าสนใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามชอบ Trip La Pae เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ